มันมีเสียงนะ
ครับก็ นะครับสวัสดีนะครับ นะครับพี่น้องนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับภาคสองทุกท่านนะครับ ผมก็ได้รับนะครับมอบหมายนะครับจากผอ.พันวลัยชมยงนะครับผอ.สำนักงานกกทจังหวัดราชบุรีนะครับก็วันนี้ก็ นะครับจะนะครับ ขอ นะครับก็จะมา present นะครับเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานคร่าวๆนะครับให้ กับพี่น้องทุกท่านนะครับได้ได้รับทราบนะครับนำเสนอท่านหัวหน้าองค์การกองประสานด้วยนะครับก็ นะครับก็คือการดำเนินงานของเรานะครับก็คือได้เกิดก็คือเริ่มแรกนะครับเราก็ นะครับได้ นะครับได้รับการประสานงานจากหัวหน้าบางกรนะครับว่าจะมีโครงการ นี้ขึ้นนะครับแล้วก็ นะครับได้ทางเรามีภาคีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับภาคีเครือข่ายที่ได้ได้สร้างขึ้นนะครับที่จังหวัดราชบุรีภาคีเครือข่ายวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับก็ เราก็จะมีการ นะครับ เหมือนติดต่อประสานงานกันตลอดนะครับจากหน่วยงานนะครับ ก็จะมีทางมราชภัฏจอมบึงนะครับจะมีทางทีมแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี และก็สมาคมกีฬาจังหวัดนะครับซึ่งปีหน้านะครับก็ผมก็คุยแล้วก็จะทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ชลัมบุลุ่มนะครับ อาจารย์ Wattanapong On-num และก็อาจารย์ดรเกษรบ้านหอมนะครับก็มาเชิญขึ้นมาบนเวทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอมอบเวทีนี้ให้ท่านนะครับซึ่งของเราก็นะครับ จะ มาบรรยายกันนะครับ นะครับก็ ผมก็จะลงไปข้างล่างครับผมไปถ่ายรูปข้างล่าง
ครับก่อนอื่นกราบสวัสดีท่านผอนะครับและกราบสวัสดีทุก ภาคนะครับในภาคสองนะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับก่อนอื่น ยังไม่ได้ลงในเรื่องงานนะครับเมื่อวานเห็นบอกว่ามีกิจกรรมที่ สุพรรณบุรีผมรีบบึ่งรถมาเลยครับ แล้วลืมของทุกอย่างไว้ที่มหาวิทยาลัย ไม่ได้เตรียมพร้อมมาเลยครับแต่ใจมาก่อนแล้วครับอยากมาเจอทุกท่านนะครับแล้วก็ วันนี้ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ของ ราชบุรีนะครับ ทำไมผมถึงต้องมาพูดการแพทย์เพราะว่าหนึ่งเป็นคนบาดเจ็บเยอะมากครับได้มีปฏิสัมพันธ์กับแพทย์ที่มาดูแลในโครงการนี้นะครับก็ตอนแรกครั้งแรกเลยก่อนเข้าปฏิบัติงานนี้ก็คือ ไอ้แพทย์ก็จะมีเรื่องกำแพงเรื่องการโคการเข้าใจเรื่องกีฬาใหม่นะครับแต่แพทย์ของราชบุรีเนี่ยคือ เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี แล้วก็มีความรู้เรื่อง sport med นะครับ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านกระดูก ผมก็ปวดเรื่องเข่าเป็นนักบาสเกตบอลนะครับ ก็ได้ปรึกษาท่าน แล้วก็ได้พาท่านครับ ไปลงในกิจกรรมของกีฬานะครับ หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น อาจารย์การก็จะพาไปที่มวยนะครับ ที่ราชภัฏนะครับ อาจารย์ชนะก็ไปกีฬายูโด กีฬาต่อสู้เทควันโดนะครับ แล้วหมอครับก็จะได้ไปลง field จริง ๆ ครับ แล้วก็ ที่สำคัญไม่ใช่แค่นักกีฬาเดียวครับ สิ่งที่เกิดในในงานครั้งนั้นครับ มีบุคคลทั่วไปครับออกกำลังกายแล้วเกิดการ heart attack คือหยุดหายใจฉับพลันครับ ก็มีคนมาเรียก ที่เขาเรียกว่าคลินิกสุขภาพครับ วันนั้นก็ได้ไปกับคุณหมอวันนั้น แล้วก็ไปช่วยไปช่วยไปช่วยทางทางการครับ แล้วก็ส่งโรงพยาบาล ซึ่งคลินิกของเราเนี่ยตรงข้ามกับโรงพยาบาลพอดีครับ มีสองรายครับที่ที่ที่เกิดแบบนี้ ซึ่งสามารถเป็นสิ่งที่แอบแอบภูมิใจ แล้วก็อยากจะ sharing แล้วก็ต้องขอบคุณ พูดแทนแพทย์คนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็การทำงานของแพทย์นะครับ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางท่านผศ.ชนะท่านอาจารย์ดรการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการบาดเจ็บทางการกีฬา เพราะคุณหมอส่วนใหญ่เขายังไม่ค่อยเจอกับนักกีฬาที่บาดเจ็บ แต่เมื่อลงทีมกีฬาแล้วเขาก็เริ่มมีเคสที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการติดใจก็คือ อ่า โค้ชหรือว่านักกีฬาเวลาบาดเจ็บจะเข้ามาหา แล้วก็มีการติดต่อผ่านทางพี่โอ๊ตครับ แล้วให้หมอคนนั้นไปดูแล ซึ่งหมอเขาจะสลับเวรกันนะครับ ไม่ใช่คนเดียวครับมีสองถึงสามคนนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็หมอทำหน้าที่อะไรครับ หนึ่งดูสาเหตุของการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็มาร่วมกับ นักกายภาพบำบัดนะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์การกีฬาเกี่ยวกับโปรแกรมการฟื้นฟูการบาดเจ็บนะครับ ซึ่ง โชคดีของราชบุรีครับก็คือได้โค้ชของประเภทกีฬาเนี่ยนักกีฬาประมาณ หกสิบสี่ คน รวมถึงบุคลากรทั่วไปคนออกกำลังกายทั่วไปของราชบุรีครับเยอะมากครับ เวลามาตรวจที่คลินิกเนี่ยก็จะมาทุกๆอาทิตย์ แล้วก็มีการตรวจทดสอบสมรรถภาพนะครับ เป็นไปได้ดีดีมากนะครับ ต่อไปนะครับขออนุญาต ส่งต่อไปที่นักกายภาพบำบัดนะครับ ท่านอาจารย์ดรการนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมดรกิติทัศน์นะครับคือจริงๆในศูนย์ของราชบุรีเนี่ยคือผมก็ดูแลทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือทั้งสามท่านเนี่ยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของจังหวัดราชบุรีนะครับที่รับหน้าที่มาแต่คราวนี้เนี่ยผมก็ได้รับมอบหมายว่าให้มาพูดใน part ของกายภาพบำบัดนะครับพอคราวนี้เนี่ยหลังจากที่ในการทำงานของพวกเรานะครับเป็นเป็นทีมของทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาของจังหวัดราชบุรีเนี่ยพอเริ่มเข้ามาตอนแรกก็คือ ด่านแรกที่เข้ามาพบ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือ บุคคลทั่วไปที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบลักษณะกีฬาประเภทไหนการบาดเจ็บหรือการออกกำลังกายในลักษณะรูปแบบต่างๆก็จะเข้ามาเจอ มีการสอบถามพูดคุยก่อนแล้วก็จะส่งไปที่จุดต่างๆที่พวกเราได้เตรียมไว้นะครับอย่างเช่นมีอาการบาดเจ็บ เจ็บตรงไหนบริเวณไหนใครสามารถช่วยได้ซึ่งในศูนย์แต่ละคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถในด้านของกีฬาเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะอะไรครับเพราะนักกายภาพบำบัดทั้งสี่คนเนี่ยเป็นนักวิ่งทุกคน แล้วแล้วมีสมรรถภาพร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรงและค่อนข้างรู้ปัญหาอาการบาดเจ็บของส่วนของคนส่วนใหญ่ที่ ที่ออกกำลังกายในจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วโดยส่วนใหญ่ที่คนที่เข้ามาใช้บริการในศูนย์เนี่ยจะเป็น ประชาชนทั่วไปที่เข้ามา เหมือนว่าสอบถามอาการบาดเจ็บเทคนิควิธีการวิ่งอะไรพวกนี้ถ้าสอบถามวิธีการบาดเจ็บแน่นอนครับว่านักกายภาพบำบัดทุกคนเคยผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งวิ่งสิบโลวิ่งยี่สิบเอ็ดโลจนถึงฟูลมาราธอนสี่สิบสองกิโลนักกายภาพนักกายภาพของราชบุรีวิ่งมาหมดแล้วซึ่งฟิตมากนะครับก็จะสามารถรู้ได้ถึงลักษณะอาการของอาการบาดเจ็บในการวิ่งไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้อต่อต่างๆส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นรวมถึงวิธีการที่จะดูแลรักษาอาการบาดเจ็บในจุดๆนั้นได้ด้วยนะครับเลยทำให้ ทีมงานของเราเนี่ยคือสามารถที่จะ ทดแทนในในแต่ละหน้าที่กันได้นะครับทดแทนอย่างเช่นสี่คนก็สลับกันมา วันละสองมั่งมาคนเดียวก็เอาอยู่อะไรประมาณนี้ครับสลับกันมาตามแต่วันที่สะดวกแต่สามารถทำงานทดแทนกันได้ในใน part ของกายภาพบำบัดรวมถึงนักวิชาการกีฬาที่ที่พวกเราทั้งหมดดูแลอยู่ด้วยนะครับก็คือ เหมือนเหมือนกับว่ามี เป็นเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นหลักนะครับว่ากันเรื่องความเป็นทีม อยู่กันแบบพี่น้องเป็นหลักนะครับแล้วก็สิ่งที่ ที่ที่ที่ผมฟังมาก่อนหน้าผมสามที่ผมว่าข้อได้เปรียบของราชบุรีคือหนึ่งคือพวกเราทำงานเนี่ยเข้าไปอยู่ทำงานที่เดียวกัน ที่เดียวกันคือเราจะมีห้องทำงานห้องศูนย์ห้องทดสอบอยู่ที่เดียวอ่ะ ทุกคนช่วยเหลือกันทำอันนี้มันเลยทำให้เหมือนว่าการทำงานของของของจังหวัดราชบุรีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวในเรื่องของ part ของนักวิชาการกีฬาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อให้อาจารย์แฉลมต่อครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยเขตสองนะครับที่มีโครงการดีๆและก็ให้เกียรติกับพวกเราได้มีโอกาสทำงานเพื่อสังคมในครั้งนี้ครับในส่วนงานของวิชาการกีฬาซึ่งอย่างที่บอก เป้าหมายก็คือพัฒนานักกีฬา sport hero นักกีฬา ครับหนึ่งกีฬาหนึ่งจังหวัดรวมทั้งนักกีฬาจังหวัดและสุดท้ายคือประชาชนทั่วไปนี่คือกลุ่มเป้าหมายที่เราทำนะครับนะท่านมีทำอยู่สองส่วนหลักๆก็คือทั้งประชาชนทั่วไปและก็นักกีฬา ห้าสิบห้าสิบก็ว่าได้ครับเพราะว่าบางวันนักกีฬามาเยอะบางวันประชาชนมาเยอะแล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่ง เรามีความสุขความภูมิใจคือทำกับประชาชนเพราะอะไรครับเพราะว่าประชาชนที่มาใช้บริการนะยังขาดความรู้เรื่องของออกกำลังกายเยอะแม้แต่ผมเป็นนักกีฬาที่เป็นนักวิ่งเก่งครับนะพอมาเข้าที่ศูนย์วิชาการกีฬาบาดเจ็บเราก็ทดสอบดูบางคนก็ขาดเรื่องการสร้างความอ่อนตัวบางคนก็วิ่งอย่างเดียวครับนะจนลืมเรื่องของสภาพตัวอื่นนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่ง เวลาเราบริการให้ประชาชนไปเขาจะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่เขาที่เขาไม่เคยรู้หรือว่ามันทำไมเขาไม่รู้นะครับนะที่นักกีฬาก็ยังแบบค่อนข้างจะรู้เยอะอยู่เหมือนกันครับอันนี้คือสิ่งที่เราบริการนะครับ ในการบริการ นักกีฬาของนักศึกษากีฬาคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการที่ทดสอบค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าทางการกีฬาราชบุรีก็จะให้นักกีฬาแต่ละทีมนะครับนะมาทดสอบอย่างน้อยทดสอบครั้งแล้วก็เพื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังการฝึกนะครับนะเมื่อเมื่อ มาถึงปั๊บเราก็ทดสอบทดสอบเสร็จปั๊บนะครับนะแล้วก็นักวิชากีฬาก็ต้อง มาวิเคราะห์ผลนะครับนะแต่ละคนว่าผลการทดสอบจุดไหนเด่นจุดไหนอ่อนและต้องปรับปรุงแก้ไขเพราะฉะนั้นบางครั้งมาเป็นสิบสิบคนนะครับต้องเสนอเป็นสิบคนช่วงหลังก็พอสรุปสิบคนเสร็จปั๊บก็สรุปภาพรวมอีกนะว่าทั้งหมดเนี่ยผลรวมของการพัฒนาสภาพร่างกายนะครับนะ จุดเด่นแต่ละคนนั้นเป็นยังไงบ้างและจุดอ่อนเป็นยังไงบ้างนะครับสุดท้ายคือก็ต้องให้นักแพทย์นัก ให้แพทย์นักกายภาพมาให้ความรู้ตบท้ายอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อว่าไหนๆก็มาแล้วแล้วพวกเราก็ทำงานแล้วก็จะได้ทำงานแบบเต็มที่ของคนที่มาทำงานเพื่อเพื่อพัฒนาประชาชนและประชาชนนักกีฬาและประชาชนทั่วไปนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสถานที่นะครับเราทำอยู่ตรงใต้อาจารย์ด้านในจะเป็นสนามฟุตบอลด้านหน้าอาจารย์ก็จะเป็นทางวิ่งของสวนสุขภาพที่นักวิ่งมาออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นในการประชาสัมพันธ์นะครับนะเราก็ เสียตามสายจากสื่อออนไลน์แล้วก็ ยืนปากเปล่าหน้า หน้าห้องเลยครับนะบางทีเรา เราเป็นนักกีฬาด้วยก็รู้จักก็เชิญชวนมาพูดคุยชวนมาทดสอบก็มีแล้วมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้เรามีความสุขการทำงานครับนะบางคนนักวิ่งบางวันเราไม่ไป ไม่ไปทดสอบนะครับเรามาวิ่งเห็นนักวิ่งคนมาสอบเอ้าอาจารย์ไม่มาทดสอบเหรอนะครับนี่ก็คือเรียกว่า มีแฟนคอยติดตามอยู่ประจำนะครับนะแล้วก็รู้สึกมีความสุขเมื่อได้ทำงานกับคนที่มีความสนใจนะครับ สำหรับปัญหาอุปสรรคนะครับก็คืออย่างแรกก็คือว่า องค์ความรู้ของคนที่ออกกำลังกายนะครับนะเพราะว่าประชาชนหรือว่านักกีฬายังขาดความรู้เรื่องออกกำลังกายค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ที่กกทภาคสองจัดอบรมความ รู้ให้กับนักศึกษากีฬาผมว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าได้เชิญวิทยากรระดับประเทศต่างๆมาผมว่าเป็นสุดยอดละเมื่อเราไปอบรมที่นี่ปั๊บเราก็สามารถความรู้มาใช้ที่ เราทำงานได้ทันทีเพราะนั้นผมว่าเป็นโครงการที่ดีและก็อยากจะให้นักศึกษากีฬาจากทุกจังหวัดครับได้มาอบรมเป็นสิ่งที่มีค่ามากนะครับนะอบรมนี่ฟรีกินฟรีอยู่ฟรีถ้าไป อบรมของนะครับจุฬาประสานมิตรเกษตร สองพัน สามพัน กินอยู่จ่ายหมดครับว่านี่เป็นสิ่งที่มีโอกาสสำหรับพวกเราแล้วนั่นอยากขาดนะครับแล้วก็ทางกกทภาคสองควรจะให้โควต้าแต่ละจังหวัดนะครับว่าลองไปก่อนนะจังหวัดที่ต้องมีมามาใช้สิ่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็ฝากว่านี่เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า ความรู้นะครับมันเป็นหลักการวิธีการที่จะไปแนะนำคนอื่นนะครับถ้าเราไม่มีความรู้ครับนะไปแนะนำคนอื่นก็จะไม่เกิดพัฒนานะครับผมเย็นนั้นผมเป็นครูเนี่ยเสมอว่าถ้าเรามีความรู้เราจะไปสามารถพัฒนาคนอื่นได้อย่างถูกต้องคนอื่นก็สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วไม่บาดเจ็บอุปกรณ์ก็จะไม่เสียนี่คือสิ่งที่เรามีความรู้นะครับนะอันที่สองก็คือเรื่องของ เอ่อ การเป็นวิทยากรนะครับเราไม่ใช่วิทยากร จากที่กกทอย่างเดียวนะครับนะพอเราเป็นวิทยากรเสร็จแต่ละคนก็จะลงในเฟซในไลน์ต่างๆกลับมาทำงานพวกลูกศิษย์ครับมาหาประจำเลยอาจารย์ครับฝึกยังไงบาดเจ็บไงเหมือนแบบทำงานตลอดครับผมว่ามันได้ทั้ง ทำงานเพื่อกกทและทำงานเพื่อหน่วยงานของเราด้วยนี่คือที่เราได้รับนะครับนะ สุดท้ายคือเราก็พบว่านักกีฬาที่มาทดสอบนะครับนะหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยครับนะก็ยังยังขาดความรู้ค่อนข้างจะเยอะอันที่สองก็คือเรื่องของหลัก พื้นฐานการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนะครับบางคนนักฟุตบอลเก่งมากแต่พอทดสอบวิ่งห้าสิบเมตรวิ่งขาเลื่อนไปเรื่อยมาแบบนี้เป็นต้นนะผมว่าเรื่องพื้นฐานการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องวางรากฐานให้ดีต้องวางรากฐานตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นจากที่วิทยากรมาให้ความรู้ครั้งวิทยากรจะในเรื่องของพื้นฐานการเคลื่อนไหวทั้งสิ้นถ้าเรามีพื้นฐานการเคลื่อนไหวดีก็จะส่งผลต่อการเล่นกีฬาดีเพียงแต่ว่าการเล่นกีฬาเพียงเอาอุปกรณ์มาใส่เรื่องของการเคลื่อนไหวเท่านั้นเองอันนี้คือสิ่งที่เราเจอเป็นประจำนะครับ อีกประการหนึ่งคือเรื่องของ เจตคติคือความรู้สึกต่อการกีฬาเนี่ยหลายคนเริ่มเปลี่ยนแปลงละไม่ใช่ว่าเล่นกีฬาให้เก่งอย่างเดียวฝึกอย่างให้เก่งอย่างเดียวครับมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่พูดวิชาว่ามีโภชนาการมีเรื่องของ เรื่องของ หลักการฝึกเรื่องของ โภชนาการต่างๆเนี่ยคนเริ่มเห็นความสำคัญแล้วว่าในการแข่งขันกีฬาในการเล่นกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยต้องมีองค์ประกอบที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นความรู้นะครับเป็นเรื่องสำคัญจะพัฒนานักกีฬาเราสู่ความเป็นเลิศให้ได้นะครับนะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับนะทางกกทภาคสองและกกทราชบุรีครั้งที่ให้พวกเราได้มีโอกาสทำงานเพื่อสังคมครั้งนี้ครับนะ ท่านอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ ไม่มีต้องขอขอบคุณครับใช้เวลานี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจากราชบุรีนะทั้งสามท่านสมราคาครับท่านการุณก้านเหลือง ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเพราะว่าระดับท่านด็อกเตอร์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เราก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นคณาจารย์ชุดใหญ่ ก็ก็ต้องยอมรับฝีมือในการทำงานนะฮะ รวดเร็วกระชับ ฉับไวและก็ทันใจ มองเห็นผลได้เห็นผลได้ชัดเจนนะครับก็ขอให้คณะกรรมการพิจารณากัน ผมไม่ได้แนะนำไม่ได้ลำเอียงนะ จังหวัดต่อไปครับ